กำลังจะพาไป บ้านใหม่ของเรานะคะเรียกว่าเป็นบ้านหลังที่2นะ เพราะว่าเราก็มูฟกันมาหมดเลยย้ายกันมาหมดเลยอ่ะแม่อยากจะรู้ว่าทุกคนตื่นเต้นเปล่า
เต้นมาก
แล้วถ้าตอนนี้คือทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นยังไงแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นบ้านใหม่อีกหลังหนึ่งของเราที่เราต้องมาใช้ชีวิตอยู่จริงๆอ่ะทุกคนอยากจะให้เป็นยังไงบ้างอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bird Channel โรงเรียนฝึกนกบินอิสระแห่งแรกในประเทศไทย
แห่งแรกในประเทศไทยเย้ วันนี้มีสาขา2แล้วนะคะ
ใช่แล้วครับผม
และตอนนี้เราก็กำลังจะพาทุกคนนะคะมาพบกับสาขา2ของเราอยู่ที่ไหนนะไปกินอาหารทะเลมาเมื่อกี้
หัวหิน
หัวหินนะคะทุกคน
ผมเป็นคนหัวแข็งไปแล้ว
อุ๊ยเดี๋ยวพอเข้ามาปุ๊บใช่ไหมรู้สึก
อันนี้คืองานปั้น
งานปั้นใช่ไหมโอ้โหสมจริงมากเลยนะคะจะบอกว่า
ใช่
เรานะโชคดีมากๆเลยไม่ได้ถูกรางวัลที่1นะ
ถูกรางวัลที่เท่าไหร่
ฮะไม่ได้ถูกรางวัลเลยแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตใส่หมวกก่อนเหมือนอากาศจะร้อน
จะรออากาศดีที่นี่อากาศดีแดดแรงนิดนึง
คือ เราอ่ะก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะที่เขาเล็งเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของบังลิฟแล้วก็แม่แพทด้วย
ใช่
ก็เลยเหมือนมาเนรมิตฝันอันยิ่งใหญ่ต้องใช้คำนี้เลยนะคะทุกคนซึ่งยิ่งใหญ่จริงๆ
อื
เกินฝันของเราด้วยซ้ำนะคะคือที่นี่นะคะก็เป็น
ม
Bird Channel สาขา2ซึ่งเราสองคนตั้งใจจะทำให้มันเป็น Bird Hotel
ใช่
มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นโรงแรมรับฝากนกนะคะ
เดี๋ยวแล้วขอถามนิดนึงที่เนี่ยมันมี
ค่ะ
หอคอยบินไหม
โอ้ยมีอยู่แล้วแหละ ก็ปกติอ่ะบางลิฟอยู่ที่หนองจอกใช่ไหมสาขา 1กรุงเทพก็ฝึกนกเดือนหนึ่ง
ใช่
30-40 ตัว
ถูกต้อง
มาอยู่ที่นี่ก็อาจจะฝึกสัก100 ตัวต่อเดือน
ฮะอะไรนะ
100 ตัวต่อเดือนอะไร
100 ตัว
ใช่เพราะว่าสถานที่มันกว้างมากทุกคน
อย่างเงี้ยเดี๋ยวอย่างนี้ ก็ต้องมีค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นป่ะ
วินี่ก็พูดถึงเรื่องแต่เงินน่ารำคาญมากเลยผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะที่เขาเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ของคุณลิฟแล้วก็แม่แพทด้วยแล้วที่สำคัญเขาชื่นชอบสัตว์เลี้ยงเหมือนเราด้วย
ใช่รักมากเลย
เลี้ยงทุกอย่าง
ใช่
เขาเลยเอาทุกอย่างมาให้เราเลี้ยง
<laughs>
<laughs> ในสถานที่แห่งนี้
อืม
ซึ่งตอนนี้น่าจะก่อสร้างไปประมาณ7 ไร่
ครึ่งหนึ่ง
ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
อือฮึ
ยังไงดีนะ
<laughs>
<laughs> แล้วมีอะไรกันบ้างเนาะไปดูกันไหม
ได้ลองไปเดินดู
เราไปดูกันนะคะเริ่มจากเลยนะคะ กรงเนี้ยเห็นปะ เห็นกรงนี้ปะใหญ่ๆเนี่ย
เห็น โอ้โหใหญ่มากอลังการมากเลยนะ
เป็นไงชอบไหมชอบไหม
เวลี่กูดเลยชอบมาก
อันนี้นะคะน่าจะเป็นอะไรที่ แบบเหมือนกับลิงอ่ะ
อะไรอะมันคืออะไรอะแม่
ฮะมันคืออะไร
ฮะมันคืออะไร
น่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่แบบว่า ก็ให้ลูกค้านะเข้าไปถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ย
เล่นเหรอ อืม
ก็ตอนนี้นะคะโครงสร้างเสร็จแล้วน่าจะเหลือ ใส่ตะกงตะแกรงอะไรให้เรียบร้อยส่วนขวามือของเรานะคะก็จะเป็นอะไรเอ่ย
ตะแกรง อืม ฮิฮิ
เธอเรียก
ฮิฮิ ฮิ
เป็นม้าแคะนะคะทุกคนฝึกนกแล้วก็ต้องมาฝึกม้านะทุกคนนะ
เป็นม้าแคะครับ <laughs> โอ้โหม้านี่พยศมาก
อุ้ยแต่สวยมากเลยนะตัวผู้เขาจะแบบว่าเหมือนแบบ
ซนครับซน
ซนแล้วก็ขนเขาจะเรียบสวยอันนี้เรามีตัวผู้หนึ่งตัวกับตัวเมีย
ใช่ สองตัว
สองตัวใช่ไหมคะอุ้ยมันวิ่งน่ารักมากเลยอะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูนี่เลยขวามือของเรานะทุกคน อันนี้คาดว่านะคะน่าจะเป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ
อืม
<laughs> งานไม่ใหญ่แน่นะวี <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นสไตล์แบบว่า
ลูกค้ามานั่งพักผ่อน
นอริกเหรอเขาเรียกสไตล์อะไรก็ไม่รู้เพราะว่าเห็น คุณพี่เจ้าของฟาร์มนะคะพี่ชายของเรานะคะก็เป็นคนไอเดียแล้วก็ดีไซน์เองเลยเพราะว่าเหมือนเขาก็เล็งเห็นถึงลูกค้าของ Bird Channel นะคะที่มาที่นี่
ว่า ค่อนข้าง VIP
ค่อนข้าง VVIP นะคะ
<laughs>
พี่ชายของเราก็เลยอยากจะให้แบบว่า ทำให้แบบว่ามาแล้วมาบินนกแล้วสบายใจนะคะแล้วก็ได้ดื่มกาแฟที่อร่อยอร่อยด้วยนะคะ
นั่งจิบกาแฟบินนกด้วยโอ้โหสุดยอดเลย
ใช่ดูม้าดูสัตว์นะคะอุ้ยแล้วมีไอ้นั่นด้วยนะวอลลาบี้ด้วยนะ
แล้วบรรยากาศ เป็นจิงโจ้แคะใช่ไหม
เป็นจิงโจ้ตัวสีขาวๆตัวเล็กๆนะคะ
ตาแดงๆใช่ไหมโอ้โห
ใช่เอามาให้คุณลิฝึกอีกถ้า
อืม อยากมีอีก
<laughs> อยากมีอีก นี่เลยเห็นยางปาลิฟโอ้โห
โอ้โหโอ้โห กรงใหญ่มากเลยนะเนี่ย
คือเราก็กันเผื่อไว้นะคะด้วยความใจดีของ partner เรานะคะพี่ชายสุดที่รักของเราก็ไม่อยากให้สัตว์แออัด
อือหือ
คุณลองดูกรงแต่ละกรงสิ
สุดยอดขอถามนิดนึง
ครับ
กี่ตัว
น่าจะมากกว่า5นะ
โอ้โห
แล้วก็อาจจะมี baby อ่ะ
อยู่ในกระเป๋า
เพราะว่า ใช่เพราะว่าเห็นว่าจะต้องทำซอยให้แบบว่าให้ตัวเมียอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็สำหรับ baby ด้วย
อื ม โอ้โห
เกิดอยากเกิดจะเป็นสัตว์เลี้ยงขึ้นมา
<laughs> อยากอยู่ในกรงแล้วล่ะ
บรรยากาศดีมากๆนู่นมีนกกระยางอะไรด้วยเห็นไหมคะนั่นน่ะ
<laughs> มีสระน้ำโอ้โหสวยงาม
ตอนเย็นๆเราก็พาหมาวิ่งอะไรวิ่งได้เนาะ
ได้ออกกำลังกายวิ่งรอบสระ
ใช่ปะล่ะ
โอ้โหสถานที่กว้างมากเลยนะคุณแม่
กว้างมากกว้างมาก
แล้วคราวเนี้ยหอคอยอ่ะหอคอยนกบินนก
หอคอยบินนก
มันต้องมีมันต้องมีนะ
ตอนอยู่กรุงเทพเธอก็ฝึกเดือนละ30-40 ตัวใช่ไหม อยู่ที่นี่ฝึกได้เป็นร้อยเลยนะ
<laughs> โอ้โหตาย
นี
โอ้โหเป็นร้อยเลยเหร่อ
หอคอยบินนกเป็นไงบ้างชอบไหม
โอ้โหสุดยอดมาก
เนี่ยโหเป็นความตั้งใจเลยนะ
โอ้แล้วมันมี terrace ออกไปตรงน้ำด้วยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่า partner คนเก่งคนดีของเราเขาก็ช่วยเราจัดแจงเนรมิตฝันหอคอยโดยเฉพาะเลยนะ
แล้วข้างล่างหอคอยนี่
ข้างล่างใช่ไหมก็จะอาจจะมีเป็น pet shop หรือว่าเป็นขายของ souvenir ของ Bird Channel
โอ้โหสุดยอด
ไม่ธรรมดา
แน่นอนมาก
เธอฉันเตี้ยนะมายืนทางนี้เธอต้องยืนทางนี้รู้ป่ะ
<laughs>
ข้างล่างนี้นะคะก็จะเป็น terrace นะ
อือหือ
ไว้สำหรับลูกค้าที่มีครอบครัวพาคุณแม่คุณพ่อหรือว่าเด็กๆมา
มาถ่ายรูปใช่ไหมถ่ายรูปบรรยากาศ
ใช่แล้วก็ยื่นลงไปในน้ำนู่นเลยส่วนคนที่บินนกก็อยู่ข้างบนโน้นเลย
อืมโหบรรยากาศดีนะ
มันจะเป็นแบบพาโนรามาเลย
สุดยอดมาก
สุดยอดมากจริงๆเลยเนาะหายเหนื่อยแหละเนาะ
อืม
โชคดีนะ <laughs> เดือนละ100 ตัว
โอเค
ค่ะ ตอนนี้ก็โพเพแล้วนะคะทางโรงเรียนของเรานะคะก็ มีไฟกกให้ลูกค้าด้วยนะให้นกของลูกค้านกนักเรียนนกฝากเห็นไหมคะนี่ค่ะเดี๋ยวพออากาศเย็นใช่ไหมคะน้องเขาก็จะไปอยู่ที่คอนนะคะซึ่งไฟที่เราใช้เนี่ยเป็นไฟ UVB นะคะแล้วก็ UVA นะคะซึ่งจะทดแทนแสงอาทิตย์เลยเหมือนกันนะคะ โอ้ยกรงก็ใหญ่นะทุกคนบรรยากาศก็ดีมีไฟกกให้นะคะนี่อันนี้ที่ว่างๆอยู่เพราะว่าเราเตรียมไว้นะคะสำหรับ นกที่จะมาฝากเป็นโรงแรมนกตอนนี้ก็คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะเพราะว่า ต้องรอทำอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราเดินมาดูใกล้ๆเลยนะคะ มันก็จะเป็นกรงแยกตัวต่อตัวนะคะก็จะป้องกันปัญหาเรื่อง การกัดหางกันนกทะเลาะกันอาจจะโล่งๆหน่อยนะคะแต่จะให้ดูถึงความใส่ใจของทางโรงเรียนนะคะว่าเราอ่ะ เนี่ย ทำให้นกคุณอยู่แบบสบายใจจริงๆเลยนะคะ ไม่ให้เสียชื่อการเป็นโรงแรม นกแห่งแรกในประเทศไทยเหมือนกันเลยนะคะ อ้าว วันนี้นะคะโหยพาชมฟาร์มกันแบบว่าตั้งแต่เช้านะคะยันเย็นเลยคือไม่เสียแรงที่นั่งรถมา
เย็นเย็นเลย ใช่
เพราะว่าต่อให้เรามาจาก Bird Channel สาขา1นะคะที่หนองจอกกรุงเทพนะคะซึ่งเป็นที่รู้จักของทุกคนอยู่แล้ว
ใช่
แต่นั่งรถจากที่นั่นมาที่นี่ประมาณ3ชั่วโมงนิดๆ3
3 ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งนะคะมาที่ Bird Channel สาขา2นะคะที่หัวหินนะคะวันนี้ทั้งวันเป็นไง
สนุกสนาน
คือลืมความเหน็ดเหนื่อยไปเลยทุกคนเนี่ยหน้ามันแผบไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวมีอีกหนึ่ง
ตื่นเต้น
signature เลยที่อยากนำเสนอนะคะนั่นก็คือโลโก้ Bird Hotel ของเรานะคะ
ใช่ครับ
บังลิพาเดินเข้าไปดูข้างในกันเร็ว
เชิญข้างในครับ
ตรงนี้นะคะ เป็นทั้งกรงฝึกนกใหญ่ใช่ไหมบังลีฟ
ฝึกนกบินอิสระครับเวลาก่อนที่เขาจะปล่อยบินข้างนอกก็มาฝึกในกรงนี้
นี่ค่ะโอ้โหสวยมากสวยมากบอกเลยแล้วก็แม่แพทกับครูลิฟก็ชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่า เป็นผลงานปั้นจริงเลย
ใช่ครับ
เนี่ยปั้นจริง
ปั้นเหมือนมาก
คือช่างปั้นก็เป็นช่างปั้นคนเดียวกันกับทางเข้าฟาร์มของเรานะคะ
ใช่แล้ว
นี่เลยนะคะงานละเอียดมากเหมือนงานสมจริงเลยทุกคนนี่นะคะ ยอมรับเลยว่าฝีมือดีจริงๆเลยนะคะ
ทีเด็ดก็คือนี่เลย
นี่เลยโลโก้แบรนด์ของเราคือตัวนี้ หลายคนสงสัยเราเปลี่ยนโลโก้แล้วเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนครับอันนี้คือตัวจริงของ Bird Channel
<laughs> ตัวนี้เราจดลิขสิทธิ์แบรนด์เรียบร้อยแล้วนะคะเป็น Bird Hotel นะคะBird Hotel แห่งแรกในประเทศไทยเป็นโรงแรมรับฝากนกที่ดีที่สุด
ที่สุด
เป็นไงบ้างคะรู้สึกไงใกล้สำเร็จแล้ว
ภูมิใจครับ
ใกล้เสร็จแล้วนะคะจริงๆแล้วเราต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ
ครับผม
พี่ชายที่แสนดีของเราที่อยู่ ข้างหลังความสำเร็จของเราทั้งสองคนเลยนะคะแล้วก็ให้โอกาสเราสองคนมีวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะช่อง YouTube ของแม่แพทกับครูลิฟอ่ะไม่ได้
หายไปไหน <laughs> แค่ไม่ได้อัปเดต
เท่าไหร่ประมาณ 7 เดือนทุกคน7เดือนนะคะ Bird Channel ยังอยู่ไม่ไปไหนนะคะก็อย่าลืมฝาก Bird Channel สาขา2ไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ให้พวกเราที่ช่องทางนี้ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ
ใช่เดี๋ยวรอให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
ไม่นานเกินรอ
ครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ก็อยากให้บ้านอยู่ใกล้โรงเรียนนะคะ จะได้ไม่ต้องเดินทางนาน
โอ้โหหนอนหนังสือ
อยากได้ที่แบบ วิวจุดนั่งเล่นกีตาร์สร้าง ศิลปิน
สินะเหมือนอย่างนี้ได้ไหมใครที่มาบินนกกับเราโมโม่ก็วาดรูปเขากับนกแล้วก็ให้เขาอย่างนี้ได้ปะล่ะ
ภาพ ใช่ใช่ขายด้วย
เอ้ยใช่อ่ะอุ้ยเก่งว่ะเก่ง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 โอ้โหขายแพงด้วยไป
แล้ว ราคาแค่5,000 บาท
5,000 บาทต่อลูก